สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนมาทำเขาเรียกว่าอะไรนะวัฟเฟิลอะค่ะวัฟเฟิลสีเขียวเนาะ ที่เลียนแบบร้าน ร้านดังร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาทำเป็นคล้ายๆกับเป็นวัฟเฟิลเป็นแหเนาะ เป็นแหหรือเป็นแพเรียกไม่ถูกอะค่ะ ก็เคยไปกินที่ร้านดังร้านหนึ่งซึ่งเขามีอยู่ 4-5 สาขานะคะ ก็พอดีไปดูใน Google เนาะ search หาใน Google เขาบอกว่าตัวนี้ใช้แป้งแบบเดียวกับที่ใช้ทำขนมครกสิงคโปร์เนาะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอปั่น เอาน้ำใบเตยก่อนเนาะ สำหรับส่วนผสมนะคะ จะใช้เป็นแป้งขนมปัง 125 กรัม แป้งมัน 62 กรัม น้ำตาลทราย 62 กรัมนะคะ ผงฟูใช้เป็น 2ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชานะคะ เกลือเป็น 1/4 ช้อนชา แล้วก็มีไข่ไก่ 1 ฟอง มีน้ำใบเตยคั้นนะครึ่งช้อนชานะคะ ผสมกับสีเขียวแอปเปิลครึ่งช้อนชา กะทิใช้ 250 มิลลิลิตรนะคะ น้ำมันปู้ใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า 75 มิลลิลิตร แล้วก็มีใส่ vanilla extract นะคะ สัก 1/4 ช้อนชาเนาะ เดี๋ยวจะนำทั้งหมดนี้นะคะ ใส่ในเครื่องปั่นนะคะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็จะปั่นให้เข้ากันนะคะ อันนี้ปู้หยอดด้วยอันนี้นะคะ หยอดลงไปตามร่องนะคะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีค่ะ ก็จะออกมาได้แบบนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือนร้านที่เขาทำเพราะว่า ลักษณะของตัวแม่พิมพ์ของพิมพ์แบบตัวพิมพ์เนี่ยค่ะ มันไม่เหมือนกันเนาะ ของเรามันเป็นตาห่างๆแบบนี้นะ แต่รสชาติใช่เลยค่ะ โอเคเลยแหละ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงหน้าตานะคะ เราจะไม่สวยเหมือนเขาเนาะ แต่ว่ารสชาตินะคะ ใช่เลยค่ะ ตามสูตรที่ปู้ให้ไปนะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของสูตรด้วยเนาะ แต่ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ พอดีปู้เสิร์ชเจอใน Google นะคะ เขาก็แชร์ต่อๆกันนะคะ ก็เป็นสูตรวัฟเฟิลเขาเรียกวัฟเฟิลสีเขียวเนาะ หรือจะเรียกว่าวัฟเฟิลใบเตยก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะให้เหมือนที่ร้านเขาเป๊ะๆก็ไปหาตัวเครื่องทำวัฟเฟิลที่เขามีพิมพ์ เป็นตาถี่ๆแบบนั้นนะคะ แต่ปู้มีแบบนี้นะคะ หน้าตาเลยออกมาประมาณนี้ค่ะ confirm ว่ารสชาติโอเคเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆ คิดดีทำดีแล้วก็คิดบวกกันนะคะ พบกับปู้ได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรเดิมนะคะ สูตรเดิมที่ทำที่สาธิตให้ดูนี่นะคะ แต่ว่า ปู้เพิ่มน้ำใบเตยเข้าไปอีก1/4ถ้วยนะคะ ลองดูนะคะ เพราะว่ามันหนืดๆไปไอตัวแป้งที่เหลือนะคะ พอดีใส่ตู้เย็นไว้ 2-3 วันนะคะ มันยังเหลืออยู่ ทีนี้มันค่อนข้างหนืดๆนะ ปู้ก็เลยเติมน้ำใบเตยนะคะ สูตรเดิมกับที่เคยสาธิตไปแล้วนะคะ เพียงแค่อันนี้เติมน้ำใบเตยเข้าไป1/4ถ้วยก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ รสชาติก็ โอเคเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวปู้จะพยายามหาสูตรอื่นๆนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า อยากจะได้สูตรที่ถูกใจมากๆจริงๆเลยอะค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ พอข้างล่างเขาเหลืองๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แคะออกมาเลย ใช้ไม้ปลายแหลมนี่แหละค่ะ หยอดลงไปในพิมพ์เลยค่ะ จากนั้นก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 2-3 นาที เดี๋ยวคอยสังเกตดูว่าถ้าเผื่อด้านหลังนะคะ มันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แล้ว แล้วก็แคะออกมาเลยนะคะ เนี่ยพอด้านหลังมันเหลืองๆนะคะ ก็ออกมาได้เลย ถ้าเราจะดัดเขาเนี่ยคือก็ต้องดัดตั้งแต่ที่เขายังนิ่มๆอยู่นะคะ พอมันเย็นแล้วมันก็จะแข็ง โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ วัฟเฟิลสีเขียว วัฟเฟิลใบเตย แล้วแต่จะเรียกนะคะ ใครจะเรียกวัฟเฟิลสีเขียวก็ได้ ใครจะเรียกว่าวัฟเฟิลใบเตยก็ได้นะคะ ไม่ผิดเนาะ เพราะว่ามันทำมาจากแป้งที่ทำขนมครกสิงคโปร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรเดิมนะคะที่เคยทำ ย้ำอีกทีนะคะ เพียงแค่ว่า ปู้ใส่แป้งที่เหลือในตู้เย็น 2-3 วันแล้วมันหนืดขึ้นปู้ก็เลยผสม น้ำใบเตยคั้นเข้าไปอีกประมาณ1/4ถ้วยแค่นั้นเองนะคะ ก็จะพยายามหาสูตรนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะ เนาะแต่ว่าสูตรนี้ก็ถือว่า อร่อยใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวละค่ะ รูปทรงอาจจะไม่เหมือนเจ้าดังที่เขาเป็นต้นตำรับที่เขาทำนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่ก็ โอเคเลยแหละ จะรับประทาน กับเครื่องดื่มร้อนเย็นได้ทั้งนั้นเลยค่ะ จะเป็นชาร้อนชาเย็นเป็นน้ำผลไม้เป็นน้ำอะไรก็ได้ที่เราอยากกินนะคะ เป็นขนมที่เรากินเป็นอาหารว่างยามบ่ายนะคะ สุดยอดเลยค่ะ โอเค ปู้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ